สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างวุ่นวายเลยนะครับ ที่ปอยเปตกัมพูชา คือเหมือนมีเรื่องราวเกิดขึ้นเร็วมาก ในไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง เรามีข้อมูลเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่รวบรวมเหตุการณ์มาตั้งแต่เน็ตล่ม ไฟดับ ไปจนถึงเอ่อล่าสุดนี้มีตึกถล่มด้วย วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงกันดูว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วภาพรวมที่ปอยเปตตอนนี้เป็นยังไง
อืม ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจมากคือเหตุการณ์มันดูเหมือนจะประดังเข้ามาติดๆกันเลยนะคะ เริ่มจากเรื่องใหญ่สุดก่อนเลยก็คือการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยระบุว่าทางกัมพูชาเป็นฝ่ายตัดการเชื่อมต่อจากฝั่งไทยเองนะคะ ตรงสะพานมิตรภาพค่ะ เหมือนกับว่ามีการพูดกันว่าอาจจะชิงตัดก่อนนะคะ หลังจากมีข่าวแว่วๆว่าไทยอาจจะใช้มาตรการเอ่อตัดเน็ตตัดไฟตอบโต้เรื่องปรับเวลาเปิดปิดด่านอะไรแบบนั้น
ครับ แล้วพอตัดเน็ตปุ๊บผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างครับ แรงไหม
โหเรียกว่าแรงแล้วก็เร็วมากเลยค่ะ คืออินเทอร์เน็ตในปอยเปตนี่แทบล่มไปเลย หลายพื้นที่คือใช้งานไม่ได้เลย หรือถ้าได้ก็ช้ามากแบบว่าแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ คนกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่เองก็เดือดร้อนกันหมด แม้แต่จะไปใช้เครือข่ายของกัมพูชาเองก็ยังช้ามากอยู่ดีค่ะ
อ๋อ ถึงขั้นที่ว่ามีคนต้องข้ามมาฝั่งไทยที่ตลาดโรงเกลือเพื่อมาหาสัญญาณเน็ตทำงาน ส่งของค้าขายกันเลย อันนี้คือกระทบชีวิตประจำวันโดยตรงเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ กระทบหนักเลยค่ะ
แล้วเหมือนปัญหามันไม่ได้จบแค่เรื่องเน็ตใช่ไหมครับ เหมือนมีเรื่องไฟตามมาอีก
อืม ใช่ค่ะ มีรายงานเข้ามาว่าไฟดับบ่อยขึ้นในหลาย ๆ จุดของปอยเปตเลย คือแม้ว่าตอนนั้นจะยังไม่มีข่าวยืนยันนะคะ ว่าไทยได้ตัดไฟจริง ๆ หรือเปล่า แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่า หรือระบบไฟฟ้าสำรองของทางปอยเปตเอง อาจจะยังแบบว่ายังไม่พร้อมรับมือสถานการณ์แบบนี้เท่าไหร่ มันก็เผยให้เห็นช่องว่างเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกันนะคะ
ครับ พอต้องพึ่งพิงโครงข่ายจากเพื่อนบ้าน พอมันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ผลกระทบมันก็เลยออกมาแรงแบบนี้ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจที่ต้องใช้ออนไลน์เยอะๆ อย่างคาสิโนนี่ น่าจะโดนไปเต็มๆเลยหรือเปล่าครับ
ชัดเจนมากค่ะ กลุ่มคาสิโนนี่ก่อนหน้านี้ก็เจอผลกระทบเรื่องมาตรการตรงชายแดนไปรอบนึงแล้วใช่ไหมคะ พอมาเจอตัดเน็ตซ้ำเข้าไปอีก โดยเฉพาะธุรกิจส่วนที่เป็นออนไลน์อะค่ะ มันก็เหมือนแบบเหมือนโดนปิดสวิตช์ไปเลย ผลที่ตามมาทันทีก็คือการเลิกจ้างพนักงานค่ะ เป็นระลอกใหญ่แล้วก็เร็วมากๆ ตัวเลขที่แหล่งข้อมูลระบุมานี้เออค่อนข้างน่าตกใจนะคะ อาจจะสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่โดนเลิกจ้าง หรือไม่ก็ให้พักงานแบบไม่มีกำหนด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในแค่วันสองวันหลังเน็ตล่มเองค่ะ
โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ นี่มันแทบจะแทบจะทั้งระบบเลยนะนั่น กระทบหนักมากจริง ๆ และยังไม่พอ เหมือนมีเรื่องร้ายๆซ้ำเข้ามาอีก ล่าสุดนี่คือตึกถล่ม
ใช่ค่ะ สดสดร้อนร้อนๆหน่วยเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง เกิดเหตุอาคารถล่มกลางซอยโอโจในปอยเปตเลยค่ะ มีคลิปออกมาในโซเชียลด้วยนะคะ เห็นภาพเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลย ทั้งฝุ่นควันตลบไปหมด รถมอเตอร์ไซค์แถวนั้นก็เสียหาย เสาไฟก็ล้ม คนก็วิ่งหนีกันวุ่นวายไปหมด แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ยิ่งทำให้ไฟดับทั้งซอยไปเลยค่ะ ซ้ำเติมสถานการณ์ที่แย่อยู่แล้วให้หนักขึ้นไปอีก กลายเป็นแบบวิกฤตซ้อนวิกฤตเข้าไปอีก
ครับ สรุปก็คือภายในเวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ยปอยเปตเจอทั้งเน็ตล่ม ไฟดับ คนตกงานเป็นเบือ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตึกถล่มอีก จากเมืองที่เคยดูคึกคักนี่กลายเป็นตกอยู่ในบรรยากาศที่แบบเอ่อไม่แน่นอน แล้วก็ดูมืดมนไปเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ สิ่งที่เหตุการณ์ที่มันเกิดต่อเนื่องกันมาทั้งหมดนี่มันชี้ให้เห็นค่อนข้างชัดเลยนะคะ ก็คือความเปราะบางของเมืองเศรษฐกิจชายแดนแบบปอยเปตนี่แหละค่ะ มันเผยให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างบางอย่างที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างใต้ ทั้งเรื่องการพึ่งพิงสาธารณูปโภคจากภายนอก แล้วก็ความพร้อมของระบบภายในของเขาเอง เวลาที่ต้องเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันแบบนี้
ก็อาจจะต้องทิ้งเป็นคำถามให้เราเราท่านๆ ลองไปคิดกันต่อว่าจริง ๆ แล้ว ภายใต้ภาพความโกลาหลที่เราเห็นเป็นข่าวกันอยู่นี่ อะไรคือความท้าทายที่แท้จริง ที่อาจจะซับซ้อนกว่านั้น ที่กำลังรอปอยเปตอยู่ข้างหน้ากันแน่ครับ